ก็จากที่เคยพูดไปอะค่ะว่า HTTPS เนี่ยมันทำงานควบคู่กับ SSL ต้องบอกก่อนว่า SSL เนี่ยมันก็คือโปรโตคอลที่ใช้สำหรับการเข้ารหัส โดยมีหน้าที่ป้องกันการเข้าถึงข้อมูล โดยไม่ได้รับอนุญาตจากผู้ไม่หวังดีและก็แฮกเกอร์ค่ะ การมีตรงนี้นะคะ มันแสดงว่าเว็บไซต์ของเราเนี่ยมีความปลอดภัยแล้วก็มีความน่าเชื่อถือ ยิ่งเฉพาะเว็บไซต์องค์กรนะคะ ที่ต้องการเข้ารหัสข้อมูลให้มีมาตรฐานความปลอดภัยและน่าเชื่อถือไม่ควรมองข้ามในเรื่องนี้เลยค่ะ ถ้าถามว่าปลอดภัย 100%ไหมมันไม่ได้ปลอดภัย 100%ค่ะ เพราะว่ามันเป็นเพียงตัวดักจับเหล่าแฮกเกอร์ค่ะ แฮกเกอร์เนี่ยพวกเขาสามารถจะขโมยข้อมูลของพวกเราไปได้ก็จริงค่ะ แต่เขาจะไม่สามารถอ่านข้อมูลนั้นได้เลย เพราะว่า SSL เนี่ยจะคอยแปลงจากภาษาเนี่ยเป็นโค้ดลับให้ค่ะ จะสังเกตได้ว่าถ้าเราเข้าไปเว็บไซต์ไหนที่มันไม่ใช่ HTTPS ค่ะ มันก็จะขึ้นเลยว่าเป็น not secure เพื่อบ่งบอกว่าเว็บไซต์นั้นไม่ค่อยจะปลอดภัยเท่าไหร่ค่ะ